และนี่ก็คือบ้านสไตล์ Contemporary ราคา 3.45 ล้านบาท 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ที่จอดรถ 2 คัน พื้นที่ 176 ตารางเมตร ไปดู มีขนาดอยู่ที่ 5.8 คูณ 6.5 และเตรียมพื้นที่งานระบบสำหรับ EV Charge ด้วย เฉลียงหน้าบ้านมีขนาดอยู่ที่ 3.5 คูณ 3.2 เมตร มีพื้นที่นั่งเล่นหน้าบ้านที่ปูด้วยท็อปหินแกรนิตแบบนี้เลย อยู่ใกล้กับสวนหน้าบ้านด้วย ต่อไปคือในบ้าน ห้องโถงบ้านอย่างกว้างมีขนาดอยู่ที่ 8.5 คูณ 3.5 เมตร สามารถวางโซฟาที่ใหญ่ตรงนี้ได้ ตรงโซนนี้สามารถทำเป็นพื้นที่เด็กเล่นได้ ต่อไปคือห้องนอน ห้องนอน master bedroom มีขนาดอยู่ที่ 3.9 คูณ 3.2 เมตร สามารถวางหัวเตียงไว้ตรงนี้ได้ และมีห้องแต่งตัวด้วย โดยห้องแต่งตัวจะมีขนาดอยู่ที่ 2.5 คูณ 1.9 เมตร สามารถวางตู้เสื้อผ้า 2 ฝั่งได้ หรือจะ built-in ตู้เสื้อผ้าถึงเพดานเลยก็ได้ ต่อไปคือห้องน้ำไปดูกัน มีขนาดอยู่ที่ 1.7 คูณ 2.5 เมตร ได้กระจกฉากกั้นอาบน้ำแบบนี้ แล้วก็มีกระเบื้องตกแต่งสีขาวแบบนี้เลย ต่อไปคือห้องนอน 2 มีขนาดอยู่ที่ 3.9 คูณ 3.3 เมตร ได้กระเบื้องลายไม้พร้อมหน้าต่างระบายอากาศ ต่อไปคือห้องน้ำส่วนกลาง เอาไว้ใช้สำหรับห้องนอน 2 ห้องนอน 3 และใช้สำหรับแขก มีขนาดอยู่ที่ 2.5 คูณ 1.7 เมตร มีกระจกฉากกั้นอาบน้ำให้ด้วย ต่อไปคือห้องนอน 3 ไปดูกัน มีขนาดอยู่ที่ 3.4 คูณ 3.3 เมตร มีหน้าต่างระบายอากาศให้ทั้งหมด 2 บาน ตรงนี้คือห้องกินข้าว มีขนาดอยู่ที่ 3.3 คูณ 3 เมตร มีหน้าต่างระบายอากาศให้บานใหญ่ๆแบบนี้เลย ถัดไปคือห้องครัว มีขนาดอยู่ที่ 2.8 คูณ 3.3 เมตร สามารถวางตู้เย็น เตาแก๊ส ซิงค์ล้างจานแบบนี้ได้เลย ตรงนี้จะมีพื้นที่สำหรับงานระบบด้วย ถัดไปคือส่วนทางหลังบ้านไปดูกัน ตรงนี้เราจะทำเป็นพื้นที่วางเครื่องซักผ้า มีปลั๊ก ก๊อก แล้วก็ท่อน้ำทิ้งให้ โดยพื้นที่ตรงนี้จะมีขนาดอยู่ที่ 7.3 คูณ 2.8 เมตร สามารถทำเป็นพื้นที่ปาร์ตี้หลังบ้านได้ด้วย